สวัสดีครับ คนชอบนกครับผม วันนี้ก็ให้มาฟัง เสียงนกเขากันนะครับ ตอน เกือบ 9 โมงแล้ว ยังขันอยู่ นะครับ ก็ได้นกเขาสีขาวมา ตัว นะครับ พอดีไป หาเพื่อนที่โคราช ได้สีขาวมาตัวนึงก็ บอกว่าตัวเมียไม่รู้จะใช่เปล่านะครับ เดี๋ยวจะลอง เอามาเพาะพันธุ์ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ฟังเสียง นกเขาไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าขาว ได้มาใหม่ นกเอามาใหม่ ยังไม่ได้เปลี่ยนกรงให้เลยนะครับ กรงหักพังหมดแล้ว น่าจะเป็นตัวเมีย จะหาคู่ให้อยู่ จะเพาะพันธุ์ไว้ ขันแล้วครับ ขันแล้ว จะ ขันรับกับตัวเนี้ย ขันอยู่ข้างหลังนะครับ หลายตัวเลย เดี๋ยวจะได้รีวิวให้ชมนะครับ วันนี้ก็เอาเสียงนกเขามา ให้ฟังกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยขันเท่าไหร่ ครับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะ รีวิวให้ชมอีกนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กด ติดตาม ให้ช่องคนชอบนกด้วยนะครับ สวัสดีครับ